จบปัญหาการมโนไปเองกับแบบ 3D สระและแบบบ้านสวยๆ พอไม่เห็นแบบงานกันก่อนก่อสร้างไปเลย รู้ไหมว่าแบบ 3D ให้มากกว่าที่คิด เราสามารถเห็นภาพก่อนลงงานได้อย่างชัดเจน จบปัญหาเรื่องการมโนเองไปก่อน และทำให้เราได้แบบที่ถูกต้องและถูกใจมากที่สุดค่ะ อีกทั้งรายละเอียด detail ต่างๆ ของภาพ 3D เนี่ยก็ทำให้เราเห็นขนาดแล้วก็วัสดุ รวมถึงเราสามารถคาดคะเนงบประมาณในการก่อสร้างได้ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังจะช่วยลดปัญหาความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารกับผู้รับเหมา และสามารถใช้ส่วนนี้นะคะ เป็นหลักฐานอ้างอิง ในกรณีที่ผู้รับเหมาเนี่ยทำผิดแบบหรือไม่ตรงตามแบบที่ brief กันไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นเพียงสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ปีใหม่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับแบบ 3D เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็จะเป็นคนค่อนข้างละเอียดอ่อนในการสร้างบ้านแล้วก็ตกแต่งห้องส่วนตัวนิดนึงเนาะก็อยากได้แบบที่สวยถูกใจแล้วก็ดีที่สุดค่ะ ส่วนตัวเองแล้วเนี่ยปีใหม่ก็ได้ผ่านการซื้อบ้านแล้วก็คอนโดมาแล้วนะคะแล้วก็จะติดปัญหาในส่วนที่ตกแต่งเนี่ยแหละ อยากได้แบบเนี้ยแต่ผู้รับเหมาเขาไม่เข้าใจบ้างละสื่อสารไม่ตรงแบบบ้างละถ้าจะจ้างบริษัทออกแบบ 3D โดยตรงเลยเนี่ยก็จะเสียเงินเป็นหลักหมื่นเลยทีเดียว นั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานรับเหมาเล็กหรือใหญ่นะคะ ปีใหม่ก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากๆมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยได้เคยเจอมาก่อนไง แล้วก็อยากรวมทุกปัญหาทุกประสบการณ์เนี่ยนำมาปรับแล้วก็พัฒนาใช้กับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ความสำคัญขนาดเนี้ย Relax Pool ก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะนำมาเป็น service เล็ก ๆ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่าน ใครเนี่ยที่รู้จักเราอยู่แล้วเนาะก็จะทราบว่าถ้าใครได้สั่งซื้อสระพร้อมระเบียงกับเรา ก็จะมีภาพ 3D สวยๆ ให้กันไปฟรีๆเลยค่ะ และขอบอกเลยนะคะว่าเรามีสถาปนิกที่จบเฉพาะด้านมาออกแบบให้เลยนะ เพราะฉะนั้นแบบ 3D ของเราเนี่ยสวยพรีเมียมสุดๆ แน่นอนค่ะ ดังที่เห็นดังภาพนี้เลยนะคะ ไหนๆก็สวีทกันขนาดนี้แล้วเนี่ย ปีใหม่ก็ขอเพิ่มให้อีก 2 เด้งเลยแล้วกันนะคะ เด้งแรกเนี่ยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่มีไอเดียในการออกแบบตกแต่งสระว่ายน้ำสวยๆ ทางเราเนี่ยก็มีบริการออกแบบให้ฟรี ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ส่วนเด้งที่ 2 นะคะสำหรับใครที่ออกแบบแล้วยังไม่ถูกใจเนี่ยเราก็จะมีบริการออกแบบให้จนกว่าลูกค้าจะหลงรักสระว่ายน้ำของเราไปเลยนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจสระว่ายน้ำสวยๆ หรือภาพ 3D ก็สามารถ inbox หรือ Line @relaxpool เข้ามาปรึกษาได้ฟรีๆเลยนะคะ ปีใหม่และทีมงานน่ารักเนี่ยจะคอยบริการและให้ข้อมูลลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม Relax Pool กับปีใหม่นะคะสำหรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสระว่ายน้ำที่ใครๆก็เข้าใจง่าย และผู้หญิงอย่างปีใหม่ก็เข้าใจได้ง่ายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย